ตัวนี้เป็นปั๊มคอมมอนเรลนะครับ อันนี้ผมซื้อปั๊มเก่ามาบิ้วใหม่นะครับ ก็ทำให้มันสวยให้มันใหม่ แต่สภาพก็โอเคอยู่ นี่ผมซื้อมาแม่งใช้ไม่ได้สี่อันนะครับ สี่ห้าอัน มีอันนี้สี่อันที่เห็นเห็นนะแล้วก็ยังมีในห้องอีกที่มันใช้ไม่ได้นะครับ ไอตัวปั๊มพวกนี้ เดี๋ยวเราจะมีทำการ modify นะครับ บางตัวนะครับ บางตัวแล้วก็บางตัวก็จะทำเป็น standard มีทั้งวีโก้วีโก้จะเป็นแบบนั้น ไอตัวนี้เป็นของฮีโน่นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นพวกดีแม็กนะครับอันนี้เป็นวีโก้ที่ วีโก้มีอยู่สองสามลูกนะครับ ที่ใช้ไม่ได้เสียดายมากเลยก็คือวีโก้สองลูกสวยๆด้วย ที่ผมเขียนว่าตันตันเนี่ย มันมีรูระบายน้ำมันเลี้ยงเพลาอ่ะ รูมันเท่าเข็มอ่ะแหย่ไงก็ไม่ออกนะครับ อันนี้แหย่ไงก็ไม่ออกก็เดี๋ยวต้องทำการ ต้มอุลตร้าดูก่อนนะโชคกำลังต้มอุลตร้าอยู่เดี๋ยวผมจะทำในชุดนี้นะครับ เดี๋ยวใครรออยู่ก็ เดี๋ยวเพิ่งทำส่งไปนะครับปั๊มทำประกอบแล้วมันก็จะสวยๆหน่อยประมาณว่า ลงทุนทำมาแล้วอ่ะมันได้ไม่กี่ลูกนะผมซื้อปั๊มเก่าไป ต้องหลายตังค์นะเนี่ยบอกตรงเลย <laughs> จะขาดทุนมากก็ไม่รู้นะแล้วเราก็มาเปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยนซีลไอ้พวกซีลพวกนี้พวก O-ring ผมเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนทิ้งหมดเลย แล้วก็ ฝาปั๊มผมก็จะทำการ รมดำใหม่ทั้งหมดนะครับเพิ่งจะเริ่มทำเนี่ย นะครับเดี๋ยวให้โชคเขาต้มอุลตร้าโชคเอาลูกบอลไปต้มนะ ลูกนี้ ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะถ้าออกก็โชคดีไปถือว่าสี่ลูกเนี่ยขาดทุนเลยนะมันใช้ไม่ได้นะครับสี่ลูกที่เอาไปต้มถ้าไม่ออกก็ขาดทุน นะครับอันนี้ก็ทำได้แค่นี้ <laughs> ลงทุนก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ลงทุนก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้ามันไม่ออกก็จบเลย เราก็ทำแค่นี้ก็ เท่าอันนี้ก็ใครซื้อก็อย่าต่อผมเลยนะครับ เพราะต้นทุนในการทำมันจะขาดทุนเอานะครับขั้นต้นทุนมันสูงนะครับ เพราะผมเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่เปลี่ยนซีลใหม่แต่คนอื่นทำยังไงผมไม่รู้แต่ที่ผมทำก็คือเปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยนซีลเปลี่ยน O-ring ทั้งหมดนะครับทั้งหมดแล้วก็เราก็ head นะครับแกนเปาเสาผมก็จะ ขัน ฝา head ผมก็จะถอดล้างวาล์วทั้งหมดนะครับแล้วก็ชุบน็อตใหม่ทั้งหมดให้มันสวยๆนะครับแล้วก็ไปขาย ไปติดตั้งหน้าร้านก็คือสับแลกเปลี่ยนเลยนะครับแล้วเอาลูกเก่ามาให้ผมแค่นั้นแหละโอเคประมาณนี้นะครับผม